Modern Mom News สัปดาห์นี้เราพาแฟนๆรายการมาแอบดูการถ่ายทำปกนิตยสาร Modern Mom ฉบับเดือนมิถุนายน ที่ได้สองแม่ลูกสุดน่ารัก คุณแบม-เจณิสตา ลิ่วเฉลิมวงศ์กับน้องวินลูกชายคนเล็ก ซึ่งการถ่ายปกครั้งนี้ถือเป็นการขึ้นปกคู่กันครั้งแรกของคุณแบมและน้องวิน ที่ได้ถ่ายคู่กันในคอนเซปต์ Bright and Active บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เราลองไปพูดคุยกับคุณแบมกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็ฝากแฟนๆชาว Modern Mom ด้วยนะคะ ก็แบมเองก็มีโอกาสถ่ายปกกับลูกชายคนแรกนะคะ หรือว่าเป็นลูกคนที่สองเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ก็ช่วยสนับสนุนกันด้วยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ แค่เห็นเบื้องหลังการถ่ายทำปกแล้ว ก็อยากติดตามชมความน่ารักของคุณแม่และคุณลูกคู่นี้กันแล้วใช่ไหมคะ อดใจรอกันอีกนิดกับปกนิตยสาร Modern Mom ฉบับเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ส่วนครั้งหน้า Modern Mom News จะมีอะไรมาอัปเดตนั้น ต้องคอยติดตามชมกันนะคะ